คลิปนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ใครที่สนใจแล้วมองหาร้านบริการกดผลปีศาจของ Blox Fruits บริการกด game pass รับฟาร์ม แนะนำ LAWABUX ตอนนี้ก็มีบริการกด gem ให้กับ All Star ด้วยนะครับผมใครที่สนใจก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับโอเคครับผมสวัสดีครับผมท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับในวิดีโอนี้นะครับเป็นวิดีโอวิธีการลง Challenge 2 ของผมนะครับโดยวิธีการเล่นครั้งนี้นะครับผมใน map นี้เงื่อนไขคือตัวละครที่เป็นสถานะเลือดไหลสถานะติดไฟสถานะติดพิษหรือ slow stun อะไรก็แล้วแต่นะครับทุกอย่างมีผลกับ unit ที่เป็น Elemental เท่านั้นนะครับผมก็ใครที่เอาตัวที่แบบว่าไม่ได้ตีติดพิษนะครับตีแบบปกติกายภาพโง่ๆนะครับผมไม่สามารถตีตัว Elemental ได้นะครับแต่ว่าสามารถตีบอสได้นะฮะเกมในวิดีโอนี้เดี๋ยวเราจะมาโชว์นะครับวิธีการเล่นนะครับโดยผมจะใช้ตัวมูฮัมหมัดนะครับแล้วก็ตัวพิษนะครับที่ใส่ orb มานะครับและจะเป็นตัว Endeavor นะครับช่วงต้นเกมนะครับผมจะทำการวางเงินไว้ก่อนนะครับแต่ตัวนี้จริงๆเอาเป็นตัวอะไรมาก็ได้นะครับแล้วเพื่อนผมก็เอา slow มานะครับนี่เพื่อนผมจะเอา slow มาตั้งแต่ตรงนี้เลยนะน่าจะ slow ตั้งแต่ตรงนี้นะอันนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าครั้งนี้เราทำยังไงนะครับผมเนี่ยจะวางตัวเงินก่อนนะจริงๆมันโซโล่ได้นะครับทุกคนสามารถหาดูฝรั่งได้นะครับมีโซโล่แบบ3ตัวก็มี2ตัวก็มีเยอะแยะเลยครับแต่ผมนั้นจะเล่นแบบดูโอแล้วกันนะครับเพราะผมมานั่งเล่นกับเพื่อนนะฮะโอเคเริ่มแรกเลยคือเพื่อนผมจะเอาเรโงคุนะครับอย่างที่บอกครับเอาตัวอะไรก็ได้ที่เป็นสถานะนะตีแล้วติดสถานะนะครับจะไฟจะพิษจะ เลือดไหลอันได้หมดนะครับอันนี้ผมเพื่อนผมก็เอาไฟมานะก็เอาเรโงคุมาวางตรงนี้ส่วนผมจะฟาร์มเงินสักพักหนึ่งก่อนนะครับก็โอเคเดี๋ยวผมจะวางนี่ทุกคนเป็นมูฮัมหมัดแล้วกันนะครับตรงประมาณนี้นะฮะโอเคมูฮัมหมัดนี่ใส่ orb ก็ได้นะครับผมใส่ orb ก็ได้นะครับก็ประมาณแถวๆตรงนี้แล้วกันนะโอเคแถวๆตรงนี้นี่เดี๋ยวพอผมอัพเนี่ยมันก็จะตีไกลนะครับมาตีเป็น วงกลมนะครับนี่ผมจะส่วนมากจะเน้นตัวไฟนะแต่ว่าในวิดีโอนี้ผมจะเอาตัวพิษมาด้วยนะครับให้ทุกคนนั้นได้ดูนะว่าตัวพิษนั้นมันรุนแรงขนาดไหนนะครับนี่อันนี้ก็ตีติดไฟไปเลยก็ติด burn มาค่อยๆเผามานะครับค่อยๆเผามาเดี๋ยวผมจะวางเออร์วินตรงนี้นะครับนี่ผมจะวางเออร์วินตรงระหว่างนี้ส่วนเพื่อนผมจะวาง slow ตรงนี้นะครับตี slow ตี slow แต่เพื่อนผมจะเอาวางเงินก่อนอันนี้ผมไม่รู้ว่าเพื่อนผมจะวางเงินตั้งแต่ตรงไหนนะแต่ว่าก็เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งแล้วกันโอเคผมจะเอาวางก่อนแล้วกันตรงนี้โอเคพอมีเงินก็เอาไปลงทุนเลยครับเราจะฟาร์มเงินให้ถึงประมาณ wave 12นะหรือว่าครบ8ตัวเราก็จะพอนะครับแล้วเดี๋ยวเพื่อนผมก็จะมา slow นะครับก็ต้องรอไปก่อนนะก็อันนี้อาจจะเป็นเกมเต็มนะครับทุกคนอาจจะเป็นเกมเต็มนะอยากให้ทุกคนนั้นได้ดูนะครับว่าวิธีการลง challenge มันเป็นแบบไหนนะครับผมคิดว่า challenge นี้มันเป็น challenge ที่ง่ายนะครับทุกคนไม่ได้ยากเลยนะผมพูดจริงๆ challenge นี้ง่ายมากโอเคเราจะขึ้น wave ที่6แล้วนะครับเราจะ up แล้วนะฮะหนึ่งนะครับเอา วางหน่อย โอเควางตอนนี้ก็มูฮัมหมัดน่าจะไหวอยู่นะมูฮัมหมัดน่าจะไหวอยู่แต่ตรงนี้เริ่มไม่น่าไหวแล้วเพราะเลือดมันเยอะแล้วนะครับ 6,000 กว่าแล้ว แต่นี้ก็ยังเผาได้อยู่นะครับเรงโกคุแรงด้วยแหละนะครับของเราก็อยู่ที่300นะครับ ก็เผารัวๆเลยก็อันนี้เป็นเพียงคลิปที่มาเล่นให้ทุกคนนั้นได้ดูนะ เล่นให้ทุกคนนั้นได้ดูเฉยๆนะแบบเป็นเหมือนวิธีการลงของผมเองนะครับนี่ผมก็จะลง2ตัวนี้ก่อนอันนี้ผมไม่ได้เตรียมมาก่อนเลยนะแต่ว่าจะด้นสดให้ทุกคนได้ดูนะนี่อันนี้พิษว่า2ตัวนี้วางเลยครับแล้วเดี๋ยว2ตัวนี้มันจะตีนะครับตัวหนึ่งตีติดไฟตัวหนึ่งตีติดพิษนะครับโอ้โหดีจริงๆเฮ้ยแต่อันนี้มูฮัมหมัดมันเก่งมากนะครับมูฮัมหมัด80นะแล้วก็ตัวพิษผมนะครับก็80เหมือนกัน เดี๋ยวเราอัพตัน1ตัวครับ อัพตัวให้2ตันครับตัวนี้ตันไม่ได้ใช่ไหมตันได้อยู่เดี๋ยวรอขึ้นอัพขั้นหนึ่งตัวนี้หลุดไปเนาะ อัพขึ้นมาหน่อยเดี๋ยวครับเป็น 1,800 ครับทั้งพิษทั้งไฟรัวๆก็เลยทีเดียวโอเคเดี๋ยวดูขอดูตรงนี้หน่อยสิโอ้เริ่มมากันแล้วนะนี่ครับตัวนี้นะครับที่ต้องใช้ตัวสถานะตีเท่านั้นนะพวก Elemental เนี่ย Elemental เนี่ยมันต้องใช้สถานะเท่านั้นนะครับโอเคเราอัพขึ้นเลยครับ อัพให้ตันครับจะขอวางเออร์วินตรงนี้เนาะ โอเคตรงนี้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะคุมทั้งวงเลยนะครับ โอเคเรา buff ขอ buff หน่อยดีกว่า buff เล่นนะครับทุกคน buff เล่นไม่มีอะไรนะจริงๆถ้ามีบูมาก็ลุยบูมาไปเลยก็ได้นะแต่คือผมไม่มีบูมานะครับมันก็จะได้แค่นี้แล้วทุกคนสบายสบาย easy ตัวพิษทั้งพิษทั้งไฟนะครับโอเคเงินพออัพต่อครับอัพไฟขึ้นหน่อย อัพเพชรขึ้นหน่อย แล้วก็รอ buff เออร์วินเหมือนเดิมโอเคเราก็จะเอาวินวางตรงนี้ถ้าไม่ไหวก็ buff ไปก่อนนะ 6,000 กว่าจริงๆพิษเราแรงอยู่นะนี่พิษเราแรงมาก ผมคิดว่าปรับตรงนี้เป็น last ไปเลยดีกว่าน่าจะดีกว่าโอเค ตอนนี้ wave 10แล้วนะครับเราได้แค่กี่ตัวเองเดี๋ยวตัวนี้เลือด10,000เลย เอาปรับเป็น first อยู่ใช่ไหมเนี่ย โอเคปรับเป็น first อยู่ น่าจะไหวอยู่นะครับอัพเลย ผมว่าผมอัพ ขึ้นตันเลยดีกว่าแล้วก็เอาไฟนี่อัพเลยดีไหมผมอยากจะมาลงทุนกับตรงนี้ก่อน โอเคครับเพื่อนผมวาง slow แล้วตอนนี้ wave 12แล้วนะครับเหมือนจะหมุนเงินไม่ทันนะแต่ว่าเราต้องเร่งโอเคไงเราก็ต้องมีเออร์วินให้ได้2ตัว4ตัวนะ แล้วก็ตัว buff โหมันค่อนข้างลำบากเลยทีเดียวอันนี้คือผมคนเดียวนะยังไม่รวมเพื่อนนะครับโอ้ wave เท่านี้แล้วก็น่าจะได้อยู่ละมั้ง โอเคได้แค่นี้ก็น่าจะพอได้อยู่ครับตอนนี้8แล้วนะ8ละ buff เออร์วินเลยดีกว่า วางเออร์วิน buff เลย เราจะจริงๆเราควรจะเน้นไฟนะครับทุกคนจริงบอกผมจะควรจะเน้นไฟนะครับแต่ผมเอาพิษมาด้วยนี่สิก็เลยคิดว่าจะเอาพิษไว้หน่อย โอเคเอาพิษไว้หน่อยแล้วกัน พิษสัก4นะพิษ4ไฟ4น่าจะได้อยู่โอเคลองเอาเป็นพิษโอเคเฮ้ยนี่ไงโอ้โหผมลืมมันมี skill ให้กดด้วยผมลืมเลย ดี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 ตอนนี้ไฟ3เนาะโอเคมีเพื่อนผมวางตัวนี้ด้วย ไม่ buff เงินเลยไม่ทำเงินเลยเหรอ อ๋อทำนี่ครับโอเคน่าจะได้อยู่ อยากกดอ่ะกดได้ไหมกดแล้วกัน มันต้องอยู่ในวงเท่านั้นนี่เนาะเออใช่ทุกคนผมลืมไปว่ามันไม่ได้ skill ทั้ง map แต่ว่ามันต้อง skill ในวงนะโอเค wave เด้งสวยงาม ก็น่าจะหมด wave ละขายทิ้งเลยครับเราจะต้องพึ่งดวงในการ buff ของเรา ห้ามให้ buff หลุดเด็ดขาดนะครับ ตอนนี้ผมมี1 2 3ตัวนี้ตัวแล้วกันเนาะ จัดไปไฟกระพริบ เรียบร้อย ต่อมาตัวพิษ โอเคก็ อัพอีก2ขั้นเนาะก็ยังได้อยู่นะตอนนี้คือเหมือนตัวไฟผมตีนะตัวนี้ตีอยู่มันมาเยอะมากครับมันเยอะจริงๆครับมันเยอะแบบ unit เยอะจริงๆฮะ ดูยังออกมาไม่หมดเลยเหรอ โหออกมาเรื่อยๆเลยอะโหนี่ยากจริงครับยากจริงทุกคนตอนแรกผมคิดว่ามันไม่ยากนะแต่มันก็ดูทรงมันก็ไม่น่ายากนะแต่ทำไมมันถึงยากวะมันมีตัว power ด้วยตัวโคนด้วยเนาะตอนนี้ขอ พลัง buff เลยแล้วกัน ไป buff ตามเดิมครับครับหลังจากนี้ก็น่าจะ buff วนๆแล้วนะไม่น่ามีอะไรละน่าจะ buff วนๆแล้วก็อยากให้ทุกคนนั้นลองเล่นดูนะครับ challenge นี้ไม่ได้ยากสักเท่าไหร่นะไม่ได้ยากสักเท่าไหร่ challenge 2ผมว่ามันง่ายกว่า challenge 1อีกอะ challenge 1คือตัวเล่นมันน้อยครับมันจะมีเรโงคุอย่างเดียวอะแล้วก็จะมีใหม่ๆนี่ก็จะมีอะไรพวกเซนิสึอะไรพวกเนี้ยก็อยากให้ทุกคนลองดู Endeavor ผมยังไม่ลองเลยว่ะ Endeavor ผมวางหน่อยดิจริง Endeavor มันน่าจะเก่งอยู่นะ เอาออฟไฟมาด้วย <laughs> damage น่ารักเชียว อย่าพลาดนะครับดูดีๆนะครับ <laughs> ดูดีๆนะครับ เวลา buff ดูดีๆนะ ดาบยังไม่หายอย่าเพิ่งกด ไม่มีขาดไม่มีขาด โป๊ะ กดเลือด กดพิษ โอ้ย กดพิษไปแล้วนะโอ้โหพิษแรงอยู่นะเนี่ยพิษแรงอยู่พิษแรงอยู่ เดี๋ยวรอบัฟครับ กด กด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  รอกดครับรอกด โป๊ะ กด นี่ ให้มันพ่นพิษไป โหเลือดเยอะมากเลือดเยอะโคตร เลือดเยอะโคตรโคตร เลือดเยอะจริงๆ เลือดเยอะมากๆ แต่ว่าถามว่ามีปัญหาไหม มีปัญหาอยู่ครับ ต้องรอบัฟ โห หนักหนักหนาอยู่ โหโหดอ่ะ โหดอ่ะ โหดมาก โหดจิมจิม โหดมากๆ โอ้ ท่าน ทั้งหลาย มันจะโหดไปไหน โอเคเรากด skill ไปรอ buff อย่างเดียวครับเราทำอะไรไม่ได้ ว้าว good work ต่อไปก็ buff แล้วครับจังหวะนี้เดือ buff แล้ว buff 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 มูฮัมหมัดผมยังไหวอยู่ไปเลยมูฮัมหมัดโอ้โหเลือดเท่าไหร่อ่ะ14 ล้านโอ้บอสโอเค พอลุยได้อยู่ นะครับเราจะปรับ cooldown เราจะปรับ cooldown ของ buff นะเราจะปรับ cooldown ของ buff นิดหนึ่งนะครับ1 2 3กดโอเค ไปกดนี่เลย พิษเร่ง damage เร่ง damage เร่ง damage ให้ พิษเราแรงขึ้นนะอย่างนี้ถือว่าดี โอเค พิษเราแรงแล้วตอนนี้สบายแล้วทุกคน easy หรือเปล่า <laughs> ดูก่อน แต่คิดว่าน่าจะ ชนะนะครับทุกคนคิดว่าน่าจะชนะนะก็ เนี่ยครับวิธีการเล่นนะฮะจริงๆอย่าไปคิดเยอะครับมันง่ายนะครับทุกคนมันง่ายอยู่นะฮะถ้าเล่น2คนอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ดูก่อนเลยไม่ชนะเลย ยังไม่ชนะเลย ไปเลย ไหนๆก็พิษแล้วพ่นพิษให้มันแรงๆหน่อยดิต่อ buff ครับ buff สวย พิษ พิษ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  พิษอีกโอเค สวย รอ buff ครับ step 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 buff สวย6 ล้านแล้วครับ นี่ครับคน buff คือคนแบก <laughs> คน buff คือคนแบก ห้ามพลาด buff ครับ กด skill skill ได้ skill อะไรได้กดเลย นี่เอามาเผาอีกรอบหนึ่ง รอครับ buff 3 ล้านแล้ว รอ buff รอ buff รอ buff 2 ล้าน ไม่ พยายามเข้า ทุกตัวทั้งหลาย 80,000แล้ว buff 200,000 เฮ้ย ทันสวย วู้ฮู้ เรียบร้อย ได้มาแล้วนะครับผมสำหรับหัวหน้าหน่วยที่7ใช่ไหม หัวหน้าหน่วยดับเพลิงนะครับโอเคครับผม ก็เกือบอยู่เหมือนกันนะจริงๆมันมีวิธีหลายวิธีนะครับทุกคนมันมีหลายวิธีมากนะครับมันเล่นได้หลายตัวมากๆนะครับก็เงื่อนไขก็คือเราต้องใช้ตัวที่เป็นตัวที่ติดสถานะนะครับที่ตี ตัว enemy ที่เป็นสัญลักษณ์สีลุงๆนะครับ ที่มันมีชื่อว่า Elemental นะครับก็ถ้าเกิดเราฆ่าตัวนั้นนะฮะเราก็ต้องวิธีฆ่าตัวนั้นเราจำเป็นต้องมีตัวไอ้นี่นะตัว สถานะนะครับทุกคนก็ตามนั้นนะครับในวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเท่านี้แล้วนะฮะเราก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับรีวิวคลิปนี้คลิปแยกนะครับเพราะคลิปนี้มันนานมากครับทุกคนมันนานมากๆอันนี้น่าจะประมาณ10กว่านาทีขึ้นนะจริงๆผมตัดนะครับช่วงที่ buff อะไรเนี้ยออกไปนะเอาช่วงที่สำคัญเท่านั้นนะครับเดี๋ยวในวิดีโอหน้านะครับผมจะมารีวิวตัวนี้นะครับผมก็สำหรับใครที่ไม่ได้กดไลค์นะฝากกดไลค์เข้าเลยหนึ่งทีกันด้วยนะครับแล้วเจอกันในวิดีโอหน้าวิดีโอนี้ถ้ามีประโยชน์ใครมีคำแนะนำอะไรมีเซตอะไรลง Challenge 2 ดีๆก็อย่าลืมที่คอมเมนต์กันไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับอย่าลืมดู playlist นะครับตัวละครรีวิวได้นะครับทุกๆ2อาทิตย์นะครับผมโอเคขอบคุณทุกคนที่รับชมเจอกันในวิดีโอหน้าฝากด้วยแชร์ subscribe ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ